น้องขึ้นขั้นดได้ได้บ่นน่บะลูกกาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบอร์สุขสุขคนอิปซีทุกทุกทนะ่านเนาะบอกว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะกายยินดีเข้าสู่ช่องเบ้าสีพองชาแนลพี่น้องเลยอ่ามือนี่เบ้าสีพองชาแนลกาชิด้พาพี่พาน้องเนาะได้มาเบิ้งมาส้มคลิปเอ่อ ทางครอบครัวหนึ่งเนาะเพิ่อนกะทุกอย่างลำบากเลยกะอีกอย่างกะที่ว่าเห็นน้องเพิ่อนคือว่าเป็นเปี้ยบบไปเั่นเนาะไปใส่บ่ได้เพื่อนเพื่องเลยนะเขากะสิไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะว่าชื่อเสียงแห่้น้าเพิ่นจังได้เนาะครอบครัวเพิ่นเป็นจังได้เนะเาะอ่าไปทักทายสบายดีเพิ่นน้ำกันเพื่อนเพื่องเลยก่อนอื่นเนาะเขาขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสิพ่องเลยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสิพ่องทำคลิปต,ต่อไปเนาะหรือว่ากดติดตามบ่าวสิพ่อง รับชมคลิปใหม่บอสิพองเนาะอ่าบอสิพองกับชิบูว่าหลายใจห่างเนาะไปทักทายสบายดีเพอนน้ำกันพ่อนอเนาะเลยอ่าไปกันเลยมันยังนางจะไปใช้จะจะไปใช้ลูกนี่โอ้เจ้าจิไปพุ่นบ่โอ้อ๋อเต่ละมือกับน้องยางไปซีบบ่ โอน้องย่างมันนี่กะยูลอย่างไว้ซิบ่ลูกอ๋อมันนี่น้องสิน้องสิไปยังน้องสิเอาเงินไวบ่โอจให้แม่จะไว้หรือว่าสิถือไว้เองลูกจสิไว้เองโอ้นี่คือวิธีการยางของน้องเนาะคือว่าเราเอาเราว่าเราเอาเงินไปเก็บไว้เนาะ น้องขึ้นข no. no. oh ั้นใดได้บ่นี่บ่ลูกจะขึ้นเองได้บ่ขั้นใดฮะขึ้นขึ้นได้เยอะเนาะบ่าจกเนาะโอ้ระวังเด้อเด้อลูกเด้อขึ้นได้บ่ปึ๊อือสบายดีซื้อย่างเน้ยซื้อยังเน้ยสีโลสีโลเนาะโอ้วไออันนั้นนี่ยลูกยาวบ่หนิลูกกองอ้ลูกกระชอง อ่าเจ้าเจ้าเพิ่นเป็นเอื้อยพนี่บ่เดี๋ยป็นเอื้อยโอ้เดี๋ยวเฮาสิไปถามทางอันนอกจักก่อนเด้ออ่าเนาเป็นจังไดเนาะอ่าสดี่ทาโดยสดีบสิพอโอ่าว่าสิลาดองมนี่เนาะเป็นจังได๋ยโดยโอเคเนาะเข้ามาสิพ้อมื planting, ้อนี้เจ้าับทาเนาะ่าไเนาะ ແລະເຮົາກໍສຍນທນນຍສດນານ້ອັງພນນອຊນອຊຍຈປີล่ะ9ປີ9ປີກິຂົກນນບນຂາເົທກບໍັຂາທນາ ครับเช้าน่ะกินได้แล้วโอ้โดยโดยโดยทังน้องทังน้องนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อยากเข้าอยู่บ่ล่ะอยากเข้าอยเข้าอยู่แต่ว่าทังน้องนี่ยังไปบ่ได้เพิ่นไปบ่ได้เลยบ่ได้เข้าโรงบ่โอ้แทงน้องนี่ก็อยากไปอยู่หกแต่ว่าไปบ่ได้เนาะ เป็นที่มันจะเกิดบ่โอ้โอ้เป็นที่จะเกิดเนาะอ่าทางน้องเห็นอย่งางแน่ยอยู่เคีอนบ่ได้เห็นอย่งางบ่อ่านได้อ่านอ่านมีคนสอนเคียนอยู่ว่ชอ้อนอ่านหนันงสือหนหิเขยชอนฮะเขยอน,อ,อ,นอือเขยอนน้นองจือองจ้อบ่อน้องจื้อเขยชอน เขียนนี่ก็ได้อยู่เขียนนี่เนาะยังเขียนได้แต่ว่ายังยังเขียนบ่ได้บ่จเว้าตัวอ้ายอยากเขียนชื่อตัวเองเป็นบ่อ่ายังบ่เป็นนะยโดยเนาะนี่อันนี้างนอกเพิ่นไปันบ่อเ่ารียนกสิแม่บ่จักเนาะยังบ่จักปานดน้องเอ้ยเพราะว่าตั้งแต่ว่าแต่น้อยจนใหญ่มาก็ยังบ่ได้เคยเข้าเนาะเพราะว่าย่านว่าคันว่าเพิ่นรับก็แบบไปมาก็ยากเนาะบ่สะดวก นอทั้งนอกนี่แบบให้ผู้อายมาถ่ายทํำนี่ทั้งนอกอยากได้ยังเป็นพิเศษอยากได้จากได้ข่าวอยากได้ข้าวข้าวัีข้าวกินทั้งครอบครัวนอกบรีเห็ดนาปะเห็ดยูเดียวบวกกุ้งกินบุหอีคนลายคนลาย ่าท ¿no? ¿Eh? ั้งครอบครัวน้องมีเท่าไหรจักคนจังว่าล่ะ10 10คนโอ้เด้ข้ากับบ่พอกินบัดนี่โอ้ือว่าน้องบ่อยากได้แบบว่าอันรถเข็นแบบหยังบ่ไบ่บ่่ไปปั่นไปบ่แบบแนวไปง่ายแนวสะดวกไปง่ายบ่อยากได้ได้เข้าเาให้พ่อแม่บ่อ๋อเข้ากินด้เนาะนะโอ้ phong lột kiếng uh... nó nhàng cầm việc đấy, cứ đây khẩu, đây khẩu thằng non của này nó lắp của nhảy, bấm mít đi, đây, uh... nhạc đây, được <laughs> này, <Nhạc đây>. ừ. <laughs> được, đây u, được, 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 เอ oh oh an, ้ยพุ okay. ่นนั่นเนาะที่ว่าสอนน้องเพิ่นสิไปอ่าเขาตามอีนึงเนาะอ่าทางเอ้ยนี่เป็นเอ้ยของของน้องอบเชยบ่โอตามทางเอ้ยเพิ่นบดนี้เนาะทางอคเข้าือคมเข้าใจคือทางน้องเพิ่นนี่เป็นมาแต่เกิดบ่เป็นเปียเเป็นแต่เกิดเพิ่น6เดือนด้เพิ่นออกก่อนกําหนดโอ้แม่ลม เป็ล่มแต่ก็ตื้อพาเลยอ๋อโอแม่เกิดอุบเหตล่มเนาะล่มเลยบ้านทางนอกเกิดก่อนกําหนดกํกํหนดเนาะโอแต่ว่าคาแข่งของน้องนี่บ่ได้รีบบ่ได้อันนเนาะชงชีหักช้าได้เถินติกี้ก็รีบเลยบัดนี้ล่มหักไม้อ๋อแต่มันอยากเบ่งแน่โอเอาหักไม้พื้นบ้านเนาะมแต่ว่าบ่ได้ไปหักชาบ่ยันว่าหักชาได้บ่จ๊ะ ไปหงมไปนันเขาก็บว่ามันเส้นแจ็คยังมันนะเส้นจองเส้นยังนะบ่จองมันบ่ได้แล้วแต่น้อยเข้าบ่ฮู้แต่ว่าสิถามทางเอื้อยเพิ่นอันว่าน้องเพิ่นิย่างได้อยู่บ่นี่ยขัดจับตามไม้ตามนี่ไปได้อยู่โอ้เสว่าจับไม้นี่ย่างไปได้อยู่แต่ทลางโอสุดชวนหลายเพิ่นสิคานไปตั้งเข้าไปบึงยังนี่เกิดตั้งเอื้อยนี่บ่เบิ่งยังแล้วบบว่าเปิดพอแม่บ่อยู่เปิดต้วงเบิด เดี๋ยวเบิ่งน้ากันเนาะเพราะว่าอันนี้กับเป็นน้องน้องล่าผมมีพี่น้องเลยเน้น่องหลายจะเป็นบ่โอ้ลูกทองเลยเป็นได้เขาหน้ามานทำปลากุ้มกินหรือว่าเขาหมูกุ้มบมกุ้มบ่ได้จะชอบเขาเห็นไหมน้าบิงเทงเถื่อก็ได้ค่ะชิปอ๋อชีบจะค้นเมียนชีบค้นเมียนข้อมันน้องว่าบ่ เป็นว่นบันไลรวมทั้งลูกทั้งล้านน่ะสี่ป้ายกันวโอ้งคนจะมุกุ่มแล้วฉันเนาะคนลหลกะบนี้ใครเอาเคื่อนออกชานมอเนันวันไรเนี่ยยังคอยออกแต่กะป้ากันแล้วฮะโอ้อาจารย์มีผู้กระบ้กงฉันเนี่ยขูทานนะโอ้แต่ว่าเลิกลากระผัวแล้วอันนี้ว่าลูกยังนะให้้้องดูเปสองคนพ่อแม่พี่น้องไงกูนี่นะ ผู like ้นี้สิเป็นน้องหล่าเนาะแต่ว่าช่องกนเด็กน้อยนี่สิเป็นลูกเอื้อยเพิ่นแต่ว่าได้ยาห้ากันแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยมาดูกานหลายคนเนาะยาชิปไปคนพ่อแม่พี่น้องเลยเข่าบ่อพออยู่พอกินเข่าก็ได้ประมาณหกชิปเนาะเฮ็ดแต่ปีเฮ็ดแต่น้าเนาะทางเขาเข้ามาเนี่ยพ่อทั้งไอ้เพคนอันนั้นพ่น้าห่าจะบอกอันนี้ เล้วบังเอิญพ่อเพิ่นมาบ่ทายบ่ทางน้องเพิ่นเป็นพี่อันนี้เพิ่นแนะนํามาเนาะมื้อนี้อ๋อมาสัมภาษณ์แล้วเลยมาทายเบิ่งญาติกเข้ามากแม่ลีเนาะเออือนนาสงสาร่ทางน้องเพิ่นนี่กไปมานี่กาอันขออนุญาตถามทางเอื้อยเนาะอันขออนุญาตเด้อทางอันนีทางอันเราไปทายไปหยังเดงเครับ ไปเผาเพื่อนถ่ายนั่นบาได้มีรักเอาของน้ำ้องนั่นี่ผู้เดียวบปได้ได้ยู่หันย่านพผุนดมอเงิงเนาะเงินล้มมั่งค่ะยืนเงึงเลยแบบเวลาเวลาน้องเวลาน้องไปนะน้องทีเอาไม้กระเท้าบอลครับเด็ดล่อไปล่อหนิเจ้าหญิเจ้าหญิงไปล้านหญิงไปเองโอ้ต้องมีแนวครึ่งแนวครึ่งแบบเออแนวแนวครึ่งแล้วคือว่าล่อล่อคันนี่บอก ไปใช้แล้วจะไปใช้แล้วก็ครึ่งอันยู้รอหนิเนาะเป็นตัวครึ่งโอ้เพ่สะดวกสบายในการย่างของเพื่อนเนาะนอกจากทั้งครอบครัวเนี่ยจะไม่ได้คิดไปว่าหาทางสะดวกไงทั้งน้องแล้วบอสเดบซื้อแบบเข็นด้วยยังซื้อแต่เพื้นไปบ่ได้เข็นบ่ได้โอ้ยเข็นบ่ได้มีหรือเ่าเดีเข็นเนมีโอ้เมื่อก่อนเนาะแต่เพิ่นยังน้อยว่าแต่พอเพิ่นยังบ่ใหญ่ก็บ่ เกิคร네ึ่งมาได้แห้งยังบ่ถึงเนาะกับพื้นที para para ่เกินซากเนาะกัยังแบบบ่ได้เป็นพื้นไปนเนาะรถก็สิไปยาก่นอนอนยกำลังเป็นตะแพงเนาะใหญ่มากแบบสิเป็นน่นี่เป็นชาวเป็นงานแบบยากเนาะเจ้าปัจจุบันนี่กับเจ้าโสดเนาะโอ้แต่ว่าแต่ว่าลูกลูกเจ้านี่กับเดี่ยงผู้เดียวเนาะ เขียยงผู้เ um ีย hey, กโอแม่น yeah. ี่น่สวยโอ้ยังบวงแยงน้ำกันแบบต่างคนต่างยังไม่ได้เอาเงอนเอาช้าน้อลูกแต่ก้อนนั่นเจ้าไปอยู่น้ัวบ่บได้อยู่อยู่นี่แหละอยู่เงินพอเนี่ยแหละอ้เดี๋ยวป้า่ากับัวป้ายาห่างกันก็ยาห่างเลยน้เวลาถามมาหนุ่มเรามาคุยเราเน่ยเจ้าอายุจกปีแล้วเจ้านสองซา2ปี ลุนน้องทางเขาทางเขาเนี่ยมันลูกเจ้ากับชื่อนุ่มพ่นบอกินนุมพ่นบอกรนอะได้กินนเองมอกินนแม่เนาะบัดผู้อ้อยกินน้องแม่ให้กันเมื่อก่อนแต่ก่อนกินนุ่มพูงช่วงนั้นเป็นมีผัวตอนนั้นพันหาเงินห้ กับมันบรรยากกินน้ำแม่เนี้ยเนาะแบบนบบโอ้โหพุณนี่แบบกินน้ำแมฆเลยโอ้ยพุณนี่เนี่ยแบบป้านมแล้วนี่เนาะป้าแล้วใหญ่เติบเลยเป็นได้น้องคูหนึ่งเลยเนาะจะปีได้เจ้าป้ากับผัวเจ้ะปีหนึ่งนะโอ้ในปีหนึ่งเนี่ยเนาะหลักปีแต่ยังบูดอนไปได้เนาะอ๋อตั้งแต่พันป้าเนี่ยจังถือผ้าพุธนีกบ่เดือกคออ่ะเนยบ่คอยจะทำเจ้าถือผ้าพุธเราไป โอ้ไปเออบ่เข้าใจกันเาะบ่เพิ่นบอันนั้นนะเพิ่นเข้าสังคมหลายโจ๋าษาสังคมหลายแต่มัวซุ่มเข้าหลายเออไปนําหมู่พวกหลายเนาะติดหมู่ติพวกเนาะหลังจากนั้นกากันไปแล้วปัจจุบันนี้เพิ่นก็มือบ้านเพิ่นบ่จักมือบ่มืบ่จักเลยเข้าใจเนาะ บริบทต่อบริบูรณ์บ,บริวายได้น้อเกิดกับปริมาณที่ไมายามลูกคนนี้เดี๋่วประมาณคนอยู่น้ำบ้านนี่น,น้องเงี้ยบอ่ะคนใส่เงาเดี๋ยวมาลำลุดน้ำล่างเขาเนี่ยทั้งอ้ายกับที่ขอขอทำอีกทีนึงเนาะเรื่องจนตัวของน้องอะไรเอือ้อน้นนะอ,งนอ,งนองอะไรไม่อยากได้นสาวรักเขาครอบครัวใหม่บ่อยากได้ที่บ่อยู ຍານນมันบ่ดีนะายກັບຍານເພິ່ນບໍ່ມັກບໍ່ຫว่า เจาเอเื้อยไปข้มาคุยนี่ก็ต้องโดยต้องปูจเรื่องาองนําท้อง้ยเป็นปแพี่น้องไ้เนาะอ่าทั้งทั้งน้องอบเสยนี่สิมาหา่อยแล้วก็กินข้าวกินน้ําเองได้บ่นี่ได้กได้อยู่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้นี่ ยม่หัวนรวงไปได้ไงอันว่าอันว่าจะสอนเจ้าว well. ่าเป็นคนสอนสอนได่ไหมมาสอนได้ไหมเขียนยังเขียนว่าได้นหมนอนก่บเนาะยังอยู่เขียนอยู่อ่าขออนุญาตถามทั้งเอื่อยเฮียนฮอดปลอดได้โมหะระยะโอโดยที่ว่าการอาศัยเอื้อยเนาะที่ว่าเป็นคนสอนน่องก็สอน ก็ญาติให้เอื้อยซอน้องให้เป็นให้อ่านได้่น้องแต่ว่าควมสมองก็พัฒนาอยู่บ่จืออยู่บ่จื่อง่ายบ่จื่อง่ายแต่โอ้แต่ว่าเขียนบ่ได้เขียนยังเขียนบ่ได้มือยังแข็งอยู่โอ้ให้อ่านซีบอกให้ันจืออยู่เฮาซีให้พ่นอ่านจืออแต่ว่ายังเขียนบ่ได้เนาะให้น้องเราดุกยืนจับยืนมอยู่ฮะแข็งบ่เป็นนี่แหยืนอยู่น ฮะยืนง่อยเตียมนู่นฮะโอ้ยนี่ยืนกระชิบกับมานี่บ่น้องยืนนะยืนได้เฉยนไ้เยเนีว่าน้องอโอู้เข้เข้ากะิจุกันไปชี้ว่น้องไปนะโอ้นัองน้เขนไป่ง้นเนานไปชองนั่งน้ัง้นลนักนไปชี้่อดอกขี่งเขากระจน่ไ้ยน เป็นโรคอีกการนึ่เป็นโรคลอยเนาะเป็นเปี้ยเป็นลอยเป็นลอยเดี๋ยว่าเกิดก่อนกำหนดคือกินเลยเป็นรอยเลยเกี่ยวกับเส้นเนาะเลยเปี้ยไม่ใช่จ้ะขาวม้าโอมาลุมนี่จ้ะนี่ท่ันผู้รายละเอียดเพราะเป็นใดเลยข้าวผู้ทั้งข้าวข้าวทั้งข้าววันนี้ทั้งเอือยพันทั้งเลยพันีนการทั้งเลยของโน้งคือนี่จ้ะนพอดีท่านว่า ชิม e, ีผ anyway yeah. yeah. ู you uh, lemon, uh, yeah. ้ร in uh, ักผู right ้ใหญ่ช claro ่วยเรือนี่ทางเอื้อนี่ต้องกานมียังเนาะดีได้เนาะอยากให้น้องกว่นี้ก่อนการเคียนในฝืนเออดูอันนี้ซอโบกระดานอ๋อแเมนอยู่ทั้งนน่อยเนาะเคียนอยู่เนาะโซนบาติดใส่ผ้าห่อกระดาษใส่เคียนคันว่ามีในี่ดทางเอื้อยนในบ่สีทางน่องในบ่สีซ้อนให้น้องกว่านี้โซนในฝืนนั่นแหละบุมีไปโซนเออกันเด็กกินเนาะ อันว่าอันทั้งเ้าสิตามเอื้ยเอ็นว่าทั้งน้องคนจะเข่าเงียนอยู่บ่คนว่าอยู่บ่อยากเข้าแต่่ายทั้งเจ้าวานี่นะจ๊ะง่ายผูกไปส่งก็ผูกไปหาเวลาไปถ่ายไปเหนี่ยวมันง่าแบบบ่สะดวกเนาะใช่ก็บ่สะดวกคองพี่น้องคนอนุญาตเนาะแต่ว่าทั้งน่องก็เคยว่ากับพ่อกับแม่อยู่ว่าอยากเขียนอยู่อยากเขียนอยู่เนาะอยากเข่าหงียนอยู่แต่ว่าทั้งน่องพว่เรเป็นพิการ ถ้าจะให้เข้าไปก็จะเป็นภาระของคู่เนาะของเพิ่นเลยบ่อยากรบกวนบ่ชั้นซะแต่ว่าเพิ่นก็ห้ามอยู่แต่ว่าทางครอบครัวเฮาเองเนาะครอบครัวของน้องเพิ่นนี่แหละทางครอบครัวของพ่อแม่ยังอยู่เบิดบึ้งยังมีงการเบ็ดออเป็นไปใายเดือนนี่เป็นไปเรื่องคุยมีจัดเลี้ยง เอาน้องเอ้ยจะพูดกันดีได้เนาะอือเลยเป็นครับเลยของน้องเพิ่นเห็นรูปอย่างได้อุปกรณ์การเรียนเนาะเพิ่นว่างไดกระดานปึ๊บอโดยเนาะอน้องมายังอันมือจ้ะมายังนมือจ้ะน่ะมายังน่ะโอเพิ่นก็จักอยู่เด้นี่ใช้เงินเป็ดอยู่ว่านี่บ่ใช้เงินเป็ดนน้องน้องก็เคยไปือในห้าค้าอยู่เพิ่น เคยไปเอื้อยพ่อนี้มาไปซื้อให้โอ้ชื่อคุณต้มขนมกะเอื้อยพ่อนี้ชื่อมาให้มาฝากมาต้อนเนาะหรือว่าทั้งน้องคนแปดคนใหญ่เนาะโอ้ห้องกะโอ้ลมเปินกันโดนพ่อสมควรได้บ้างสีเนาะเ้าก็จะได้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวพ่อแม่เอาเลยหนือเอฟซีเบิรงทีทังใดากะฝากคอมเมนต์มาทักทายสบายดีกันเนื้อเนาะพ่อแม่น้องฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเลยเนาะเหนือ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มใจให้เพื่อนในเล็กๆหน่อยเนาะเพราะว่าให้น้องไปซื้อขนมน่องไปชื่อคือชืได้หรอเดี๋ยวแล้วกันที่หม้ทั้งเอื้อยเพื่อนน่ะกัให้เอื้อยเพื่อนซื้อขนมมาให้น้องกินเนาะชื่อรูกชื่อเต้ากินนะเพื่อนน่องเลยทั้งที่โบราณเลากันน้ำใจเขาเนาะน้ำใจเขาจะน้ำจิ้มใจเขาจะให้เพื่อนเนาะเพราะว่าการเพื่อนน้องเลยให้เพื่นกันฮะถือแล้ว เด้อืมเด้อเอ่ยถือไว้เด้อเลยอ่าขมุขเข้าใจลายเนาะเอาคลิปนี้เฮะขมุขยังร้ายเนาะเการจิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอมุขขอบคุณที่ว่าน้องให้สัมภาษณ์เนาะนะครับขมุขขอบคุณเอื้อยทั้งเอ่ยเพื่อนภาษณ์แล้เฮาคลิปนี้เฮิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอข่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะสบายดีโอเคเนาะไปน้องนะ เดื๋ยวหหว่าเอฟซีท่านใดว่าผู้ใหญ่จะดีท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบาลสิพองแล้วเนาะหรือว่าอยากอ่าอ่าช่วยเรือท่างน้องเพิ่นเนาะอยากซื้ออุปกรณ์การเทียนของน้องเพิ่นหรือว่าอยากช่วยซื้อเข่าซื้อน้ำเนะาะเข่าปลาอาหารแห้งเนอะอาะเดา๋ว่าอยากช่วยน้องกะห้ติดต่อมาทางต้องบ่าวสีพองอ่าก็ได้เนาะบ่าวสีพองกับิยินดีเป็นสะพานบุญในพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ้ลทุก สุทุ ane, คนเนาะว่าภายในประเทศว่าต่างประเทศว่าสีพ้องกายสียินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้บ่าสีพ้องกายสีวายใจลายอาะบ่าสีพ้องกายสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะอยู่ดีมีแห้งเบ้อสุขุคุเนาะแพงมาทุขุคนณมาอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะมาสำหรับคลิปนี้บ่าสีพ้องกายสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ่าสีพ้องกายสิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ